สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ หกเจ็ดสองหนึ่งเก้า สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงาน และสลิปเงินโอนทำบุญ ก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งเก้าแปดสามสี่ เลขสลิปเงินโอนให้แม่เป็นสื่อ อายุแม่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ หกสามสองหนึ่งสี่ สองตัวท้าย สามตัวท้าย จำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่งห้าหกสองแปด สลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางวัน สำหรับเลขมงคล หนึ่งเจ็ดเก้าสี่แปด ถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิต อายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ศูนย์หนึ่งสามแปดสอง สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งสี่ห้าเก้าหก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้า เลขสลิปเงินโอนให้พ่อหรืออายุพ่อเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ หนึ่งสองสี่สามแปด